วิธีแนบแฟ้มเข้ามาในตัว Excel Expert Forum ขั้นแรกเราต้องพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปในตัวกระทู้ก่อน จากนั้นไปให้ขยับจอลงมาด้านล่าง จะพบปุ่ม Manage Attachment ให้คลิกลงไปที่ปุ่มนี้ Manage Attachment ให้กดปุ่ม Browse ไปค้นหาไฟล์ในเครื่องที่คุณต้องการ กดปุ่ม Open แล้วกดปุ่ม Upload เข้ามา ตัวฟอรัมจะแสดงชื่อไฟล์ที่คุณอัปโหลดเข้ามาแล้ว จากนั้นไปให้ปิดหน้าจอนี้ โดยการกดปุ่ม X หรือจะ close this window ก็ได้ กลับมาในหน้าของการเขียนกระทู้ ให้กดปุ่ม submit reply แค่นี้ครับ เราก็สามารถที่จะเห็นชื่อไฟล์ที่แนบมาแล้ว ทีนี้ถ้าเบื่อคุณแนบแฟ้มเข้ามาแล้วเกิดข้อผิดพลาด และต้องการแก้ไข ให้กดปุ่ม edit post สามารถแก้ข้อความข้างในนี้ ส่วนแฟ้มที่แนบ ให้คลิกซ้ำลงไปที่ manage attachment จะมีชื่อไฟล์เดิมที่ attach อยู่ ให้กดปุ่ม remove และเมื่อต้องการที่จะแนบใหม่ ให้กดปุ่ม browse ไปหาไฟล์ที่ต้องการ แล้วก็ใช้วิธีการเดิมในการอัปโหลด โดยการคลิกอัปโหลด ก็จะพบชื่อไฟล์ที่ต้องการ แล้วก็ปิดหน้าจอนี้กลับมา แล้วก็ save change ครับ แค่นี้เองครับ ขอบคุณครับ